เหลืองมากจ้า หอมหอมค่ะ แกใจดีมากค่ะ คุณแรมโบ้เขาซื้อมา แกบอกว่านึกถึงพี่ละออกับพี่ลาบค่ะ เพราะว่าพี่เขาอยากจะมาเที่ยวหา สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า จากวันนี้มาดูกันว่าเราจะมีเมนูอะไรมาเรียกน้ำย่อยกันบ้างค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะคะ เพิ่งปอกผลไม้เสร็จ คุณผู้ชายกลับมาแล้วค่ะ เขาได้อะไรมาบ้างนั้น ตามมาดูค่ะ วันนี้ผักกาดหอมจะทำคลิปรวมๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ <laughs> เพราะว่าผักกาดหอมจะทอดไส้กรอก หรือที่ชอบเรียกว่าไส้อั่วจ้ะ เพราะว่ารสชาติเขาจะเหมือนไส้อั่วนะคะ คุณแรมโบ้ซื้อมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่2ถุงจ้ะ นี่นะคะ ผักกาดหอมเรียกไส้อั่วสวีเดนค่ะ เดี๋ยวจะทอดแล้วค่อยมาดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้ดูกันใกล้ๆจ้ะ คุณแรมโบ้จะทานกับมักกะโรนีนะคะ แต่ว่าผักกาดหอมจะทานกับข้าวเหนียวและน้ำพริกหนุ่มจ้ะ ทานไม่เหมือนกัน จ้า แล้วนี่ก็ผลไม้นะคะ มีบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นี่เป็นบลูเบอร์รี่ในฟาร์มในสวนนะคะ มันจะลูกใหญ่ มันไม่เหมือนบลูเบอร์รี่ที่เราเก็บในป่านะจ๊ะ คนละอย่างกันค่ะ มีส้ม แล้วก็มีลูกพลับค่ะ แล้วก็มีกล้วยจ้ะ นี่มานี่เลย นี่ก็มานี่ อุ้ยเหลืองหอมจ้ะพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้ว เรามาดูในส่วนที่เหลือนะคะ เราจะเอาเข้าตู้แช่ยังไง เพราะว่าคุณแรมโบ้ชอบซื้อมากค่ะ ดูค่ะ แกใจดีมากค่ะ คุณแรมโบ้เขาซื้อมา แกบอกว่านึกถึงพี่ละออกับพี่ลาฟค่ะ เพราะว่าพี่เขาอยากจะมาเที่ยวหา แล้วก็เมื่อวานนี้เราปรึกษากันด้วยเรื่องการจะกลับเมืองไทยแล้วซื้อตั๋วเครื่องบิน กลับบ้านค่ะ ก็อยากจะให้คุณพี่ละออ เป็นคน search หาข้อมูลต่างๆมาให้ค่ะ เดี๋ยวมีคำตอบให้กับพี่น้องภายหลังนะคะ ค่ะ นี่จ้ะ ความใจดีน่ารักมากคุณแรมโบ้ค่ะ แต่ที่นี้มันมีปัญหาว่าตู้แช่ของเรา ในบ้านเนี่ยมันเต็มมาก จ้าก่อนจะพาไปดูตู้แช่ ตอนนี้ผักกาดหอมเอาไส้กรอกออกจากกระทะนะคะ จากนั้นเราจะใส่köttbullar หรือว่าลูกชิ้นสวีเดนจ้ะ เห็นว่าน้ำมันมันเหลืออยู่นะคะ นี่ค่ะ Köttbullar kött ก็คือเนื้อนะคะ bullar ก็คือกลมๆ เนื้อกลมๆค่ะ ทอดให้แห้งๆ ทอดเหลืองๆ แล้วก็ผักกาดหอมชอบจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ผักสดจ้ะ หอมมากเลยจ้ะ อุ้ยเหลืองเหลือง ทอดไข่นะคะ ทอดด้วยเนยค่ะ มาการีน สเต็กก็คือ เนยสำหรับการทอดจ้ะ นี่นะคะ เปลือกไข่ค่ะ ทำอาหารก็เก็บเอาไว้ใส่ พืชผักและต้นไม้ค่ะ คุณย่าสอนมา คุณแรมโบ้เขาจะใส่นี่นะคะ citronpepper ก็คือ พริกไทยดำเหมือนมีรสมะนาว เค็มๆเปรี้ยวๆ ตอนนี้คุณแรมโบ้นอนกรนอยู่หน้าทีวีค่ะแกคงเหนื่อยอะ ไม่ได้เข้ามาทักทายเพราะว่าแกตื่นตี 4นะคะอาทิตย์นี้ทำงาน พรุ่งนี้แกก็ได้หยุดค่ะ เดี๋ยวจะพาไป หาคุณย่าไปรับคุณย่าไปทานอาหาร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรับคุณย่าไปทานอาหาร ในช่วง อาหารของอาหารคริสต์มาสนะคะ เขาจะ เปิดขาย จ้าอาหารผลไม้ของเราก็เตรียมไว้แบบนี้แล้วนะคะแต่ว่าพ่อบ้านนอนกรนค่ะ <laughs> แกคงเหนื่อยค่ะเพราะว่าเข้างานตี 4นะคะ จ้าตอนแรกผักกาดหอมคิดว่าจะรีวิวการทำมักกะโรนีของคุณแรมโบ้ให้ชมค่ะแต่ตอนนี้แกยังหลับอยู่ก็ไม่กวนเนาะ ผักกาดหอมก็จะมาทานให้ดูนิดนึงนะคะ แล้วก็ น้ำพริกหนุ่มถ้วยเดิมของเรานะคะตามด้วยลูกชิ้นหรือว่าเชิดบุหลานะคะนี่นะคะผักกาดหอมก็จะชอบทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก่อนที่จะไปเอาไส้กรอกเข้าตู้แช่ก็มาชิมให้ดูก่อนนะคะ จ้ามาชิมด้วยกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋ามาลองชิมกัน เอานี่ก่อนเลยจ้าโอ้ย ไส้อั่วค่ะ อร่อยอร่อย น้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวจะ หักให้ดูจ้ะนี่นะคะ เป็นแบบนี้จ้ะ เป็นแบบนี้ เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ ทานกับน้ำพริกหนุ่ม จับเป๊ะจับเป๊ะ อากาศมันมืดนะคะ ภาพก็ดูหมองๆผักกาดหอมใช้ด้านเซลฟี่ด้วยค่ะใช้กล้องหลังมันจะไม่ชัด มุมในครัวมัน ตั้งกล้องลำบากมันแคบ เมื่อกี้เครื่องดับไปจ้ะ ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มา โอ้ย ไส้กรอก อันนี้ไม่เอาค่ะ ไข่ <laughs> ไม่ชอบพริกไทย มะนาว ลูกชิ้นจ้ะ เห็นไหม คุณแรมโบ้ตื่นละ ถ้ามีแต่เขาอย่างนี้ก็จะมีผักสดนะคะ ลูกชิ้นจ้ะ
Färdigt nu.
โอเค คุณแรมโบ้ตื่นมาละ แกถามว่า แกบอกว่าแกจะลงไปก่อไฟ ผักกาดหอมบอกว่าฉันก่อไว้ตั้งแต่ครกกันทัวก็คือบ่ายสอง
Ska jag gå och kolla källaren?
โอเค
Mhm. Mm.
อ่ะ
Mm. Oh, tack.
What's so good?
Mm.
ตื่นมาโอ้ย
Bra.
ซีฟู้ด
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
Va? Mm.
โอ้โห จิ้มซีฟู้ดค่ะ
Jag ska gå och kolla på annat.
อ๋อ ถามว่าคุณจะเอาผลไม้ก่อนไหม แกบอกว่าแกจะลงไป ดู เตาไฟที่ชั้นใต้ดินก่อน เดี๋ยวผักกาดหอมก็จะ ทาน ลูกอะไรนะ ลูกพลับ หวานกรอบ ส้ม บลูเบอร์รี่ กล้วย เอาละ ได้ดูแลคุณสามีก่อนจ้ะ ดูหนังฟังเพลง แล้วก็แกจะต้มมักกะโรนีละ หมดเวลา ทำคลิปของแกละ เพราะว่าผักกาดหอมจะต้องเอา พวกเนี้ยแพ็คใส่ถุงค่ะ จะเอาไปเข้าใน ช่องฟิตที่ โรงซ่อมรถของแกนะคะ เป็น ช่องฟิตถังสี่เหลี่ยมเหมือนร้านค้าบ้านไทยอะค่ะ จากนั้นก็จะเอาเห็ด เก็บไว้ในขวดโหล ผักกาดหอมก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปจะทำแบบรีบๆร้อนๆค่ะ ไม่ประติดประต่อ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ <laughs> แต่ก็อยากจะทำคลิปมาฝากพี่น้องกันว่าทำอะไรกันบ้างให้หายคิดถึงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมขอดูแลคุณแรมโบ้ก่อนจ้ะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า อย่าเจ็บอย่าจนเน้อค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า